ย้อนอดีต เมื่อสยามเริ่มพักผ่อนหย่อนใจ เรื่องที่โดยมากโดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็ตั้งใจเพื่อจะไปหาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของสังคมความเป็นไปในยุคสมัยก่อนหน้าครับโดยเฉพาะในแผ่นดินสยามด้วยนะครับเมื่อครั้งที่พระเจ้าอยู่หัวแต่ละพระองค์เนี่ยทรงครองราชสมบัติอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่ผมได้เห็นข้อมูลแล้วก็ได้อ่านรายละเอียดเรื่องราวในสังคมบ้านเมืองในยุคก่อนๆเนี่ยผมก็มักจะจินตนาการตามไปด้วยครับและก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนมีใครเนี่ยพาย้อนเวลากลับไปในยุคสมัยหลักร้อยกว่าปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเรียกว่าผมเนี่ยตื่นตาตื่นใจทั้งที่ไม่ได้มองเห็นด้วยตาก็ว่าได้นะครับเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็จัดอยู่ในเรื่องที่ผมว่ามานี่แหละครับคือเป็นเรื่องราวธรรมดาธรรมดาครับที่ทุกวันนี้เราท่านทุกคนก็เคยมีประสบการณ์ร่วมกันแล้วทั้งสิ้นแหละครับนั่นก็คือการพักผ่อนหย่อนใจครับและก็การใช้เวลาว่างไปกับกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะกิจกรรมสันทนาการต่างๆนะครับที่วันนี้เนี่ยมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองมากมายเหลือเกินครับแต่พอย้อนคิดไปเมื่อครั้งร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยบ้านเมืองและก็สังคมความเป็นไปเนี่ยแตกต่างกับยุคสมัยนี้อย่างยิ่งเลยครับเรียกได้ว่าแม้จะอยู่ในแผ่นดินเดียวกันเนี่ยแต่การที่ห่างกันเป็นหลักร้อยปีเนี่ยเรานึกภาพไม่ออกหรอกครับว่าการพักผ่อนหย่อนใจการใช้เวลาว่างไปกับกิจกรรมต่างๆของยุคสมัยเหล่านั้นที่สังคมแตกต่างจากทุกวันนี้มากเนี่ยเป็นยังไงกันวันนี้ผมเอารายละเอียดเรื่องนี้แหละครับจากหลักฐานต่างๆหลายที่นะครับมาเล่าให้ฟังครับคิดซะว่าวันนี้ผมชวนทุกท่านเนี่ยย้อนอดีตกลับไปมองดูสังคมสยามเมื่อครั้งสักร้อยกว่าปีก่อนด้วยกันนะครับตามผมมาเรื่อยๆก็แล้วกันครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ เรื่องราวในวันนี้ได้ข้อมูลมาจากบทความหลายบทความหนังสือหลายเล่มนะครับเช่นบทความของคุณวีรยุทธ์ศรีสุวรรณกิจนะครับมีจากพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่4ครับแล้วก็มีหนังสือสารสมเด็จนะครับที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เนี่ยส่งเขียนจดหมายหากันนะครับแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆเอาไว้ รวมถึงหนังสืออีกมากมายเลยครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเอ่ยถึงการพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยผมเข้าใจว่าหลายท่านเนี่ยคงจะนึกถึงกิจกรรมต่างๆที่เราก็คุ้นเคยกันดีในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับเช่นเราจะไปเล่นกีฬาไปสังสรรค์ร้องเพลงเต้นรำหรือว่าไปช้อปปิ้งไปชมภาพยนตร์ชมคอนเสิร์ตไปเดินทางท่องเที่ยวเราคุ้นกันดีนะครับกิจกรรมเหล่านี้มีการแบ่งส่วนอย่างชัดเจนออกจากการงานของเราครับแล้วก็การพักผ่อนแบบนี้ก็ทำหน้าที่ที่จะสร้างความสำราญในเวลาที่นอกเหนือจากเวลางานของเราครับหรือเป็นกำไรชีวิตหลังจากที่เราจะต้องฝ่าฟันการงานที่หนักหน่วงในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับการพักผ่อนหย่อนใจที่ว่านี้เราคุ้นเคยกันมาเป็นเวลานานครับเรารู้เราเห็นและก็ทำตามๆกันมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่ของเราแล้วก็ก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วนะครับจนบางทีเราก็ไม่ทันได้นึกถึงที่มาที่ไปว่าการใช้เวลาว่างที่เราเรียกว่าการพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ซึ่งถ้าเราจะลองตั้งข้อสังเกตดูนะครับก็จะพบความน่าแปลกใจบางอย่างครับที่เราอาจจะไม่ทันฉุกคิดครับเช่นว่าการพักผ่อนส่วนใหญ่ที่ได้รับความนิยมในทุกวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่วัฒนธรรมของคนไทยนะครับแต่ว่ากลับเป็นวัฒนธรรมที่นำเข้ามาจากฝรั่งครับเช่นเดียวกับสิ่งของอื่นๆในชีวิตประจำวันทุกวันนี้แหละครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเมื่อลองหันไปมองรอบๆตัวเนี่ยเราจะพบว่าการพักผ่อนที่นิยมในทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรเป็นของไทยแท้เลยนะครับอย่างเช่นเล่นกีฬาไปเตะฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลก็มาจากอังกฤษครับเพลงที่เราร้องเราฟังกันทุกวันนี้ก็เป็นเพลงที่มีรากมาจากเพลงแจ๊สเพลงแรป R&B ของฝรั่งนะครับบางครั้งนี่เราจะซื้อของก็ต้องไปห้างซึ่งก็เป็นห้างต่างชาติซะก็เยอะนะครับเพราะว่าตลาดสดตลาดน้ำตลาดนัดเนี่ยมันจะไม่มีของที่เราอยากได้ให้ซื้อทุกอย่างหรอกนะครับหรือว่าเวลาที่เราจะชมความบันเทิงเนี่ยเราก็ไม่ได้เน้นไปดูโขนละครไทยกันแล้วนะครับเราไปดูหนังในโรงหนังเราไปดูการแสดงคอนเสิร์ตในโรงมหรสพใหญ่ๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นที่ที่ฝรั่งเนี่ยคิดขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการพักผ่อนของไทยจะหายไปนะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยเราไม่ได้นิยมชมชอบกันเท่ากับของใหม่ที่ทันสมัยกว่าจากต่างประเทศครับก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าดูหนังมันก็น่าดูกว่าลิเกนะครับของเด็กรุ่นใหม่ เล่นวิดีโอเกมก็คงน่าสนุกกว่าที่เราจะไปเล่นหมากเก็บหรือว่าเล่นหมอนซ่อนผ้านะครับเราไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไปคาเฟ่นั่งดื่มกาแฟก็คงสนุกกว่าเที่ยวงานวัดหรือว่ากิจกรรมแบบไทยๆครับก็จึงเหมือนกับว่าของเก่าที่มันทรงคุณค่าเนี่ยมันก็เหมือนจะอนุรักษ์เอาไว้เป็นที่เป็นทางเท่านั้นแหละครับมากกว่าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับความแตกต่างที่ชัดเจนของการพักผ่อนหย่อนใจทั้งไทยและเทศเนี่ยแสดงให้เห็นนะครับว่าการพักผ่อนทั้งสองเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนกันครับการที่เราจะสืบค้นหาการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เกี่ยวกับการพักผ่อนในสยามเนี่ยก็น่าสนใจและก็ท้าทายทีเดียวนะครับจริงๆก็ต้องเริ่มอย่างนี้ครับผมขอเริ่มว่าการพักผ่อนหย่อนใจในแบบฝรั่งกับผู้ดีสยามครับ ซึ่งทั้งสองสิ่งเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกันมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งครับก็เลยก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ในช่วงสมัยหนึ่งของสยามเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าจะลองย้อนไปหาต้นตอจริงๆตอนนี้เราต้องย้อนเวลากันครับคงต้องหลับตาแล้วก็ถอยหลังย้อนเวลากลับไปราว100 กว่าปีครับในแผ่นดินสมัยรัชกาลที่ 4 ของกรุงรัตนโกสินทร์ครับซึ่งจะเป็นต้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมหลายอย่างซึ่งสยามเริ่มจะได้รับอิทธิพลจากตะวันตกนั่นแหละครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยเราเนี่ยพอจะเริ่มเห็นเค้าลางของการพักผ่อนแบบใหม่นะครับที่ฝรั่งเนี่ยนำเข้ามาสู่สยามครับการเสด็จประพาสและก็เดินทางไปเปลี่ยนอากาศที่เขาสามมุกของรัชกาลที่ 4 เมื่อปี 2402 นะครับแล้วก็เกาะสีชังของชลบุรีเนี่ยรัชกาลที่ 4 แล้วก็ขุนนางชั้นสูงเนี่ยใช้เวลาไปพักผ่อนแบบนั้นครับซึ่งถือเป็นจุดเริ่มแรกและก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในบ้านในเมืองของสยามเลยนะครับซึ่งจริงๆถ้าจะว่าไปเนี่ยการไปเที่ยวชายทะเลเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สลักสำคัญอะไรในปัจจุบันหรอกครับเพราะว่าทุกวันนี้ใครๆก็ไปเที่ยวทะเลกันได้นะครับมีเงินจ่ายค่ารถค่าน้ำมันก็ไปกันได้แล้วครับแต่หากจะถามว่าเราไปทะเลทำไมเนี่ยเราก็คงไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับนอกจากตอบไปว่าไปพักผ่อนแล้วก็เพลิดเพลินของเรานะครับแต่ในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยการไปทะเลเนี่ยมีความพิเศษมากกว่าอย่างคาดไม่ถึงเลยนะครับก็ไม่ผิดหรอกครับถ้าเราจะบอกว่านี่คือการแสดงตนยอมรับแนวคิดฝรั่งครับในเรื่องของการพักผ่อนอย่างเป็นทางการนะครับมันเป็นแนวคิดที่เชื่อกันว่าการพักตากอากาศชายทะเลเนี่ยมีส่วนในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ครับแนวคิดนี้เป็นสิ่งที่เฟื่องฟูอยู่แล้วในยุโรปในขณะนั้นนะครับพอฝรั่งเนี่ยเดินทางเข้ามาในสยามเนี่ยก็เอาแนวคิดเนี่ยแล้วก็ค่านิยมการดำรงชีวิตเนี่ยเข้ามาด้วยครับแนวคิดเหล่านี้ถูกถ่ายทอดไปสู่ชนชั้นสูงโดยตรงครับพร้อมทั้งรูปแบบและก็แนวคิดที่มีต่อเรื่องราวของการพักผ่อนที่มันสะท้อนมานะครับในเรื่องของการพักตากอากาศชายทะเลครับการพักผ่อนหย่อนใจในแบบฝรั่งในสยามระยะแรกๆเนี่ยจึงมีวัตถุประสงค์เพื่อการรักษาสุขภาพนะครับและก็ได้จุดประกายให้พวกชนชั้นสูงขุนนางหรือแม้แต่เชื้อพระวงศ์เนี่ยเริ่มจากการแล่นเรือออกไปตากอากาศยังหัวเมืองชายทะเลเป็นครั้งแรกครับซึ่งในแผ่นดินรัชกาลที่ 4 ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนี้นะครับชนชั้นสูงของสยามเนี่ยก็เปิดรับสิ่งที่ดูแปลกตายิ่งยิ่งขึ้นไปครับพวกชนชั้นสูงเนี่ยหันไปคลั่งไคล้สิ่งประดิษฐ์ของเล่นแปลกๆจากฝรั่งนะครับที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือกล้องถ่ายรูปครับไม่น่าเชื่อว่าการถ่ายรูปที่เป็นงานอดิเรกที่แสนจะธรรมดาในทุกวันนี้ทุกคนมีสมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปได้อยู่แล้วนะครับแต่เดิมเนี่ยบางครั้งมันเป็นเรื่องสยองขวัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงอธิบายไว้ด้วยครับบอกว่าเมื่อแรกมีช่างถ่ายรูปนั้นไม่ค่อยมีใครยอมถ่ายรูปกันเพราะเกรงว่าจะเอาไปทำร้ายด้วยเวทมนต์ขนาดสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์เป็นขุนนางชั้นสูงก็ยังไม่ยอมถ่ายรูปแต่ว่าการต่อต้านแบบนี้นะครับคลี่คลายลงอย่างรวดเร็วครับเมื่อพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเปิดพระทัยรับความแปลกใหม่ของการถ่ายภาพนะครับเพราะว่าในปี 2399 ครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยได้ส่งพระบรมสาทิสลักษณ์ก็คือภาพถ่ายนะครับของพระองค์เองครับซึ่งถ่ายคู่กับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ส่งไปให้กับประธานาธิบดีแฟรงกินเพียสแห่งสหรัฐอเมริกานะครับพร้อมด้วยพระราชสารลงวันที่ 10 มิถุนายน 2399 ครับ ซึ่งพอพระมหากษัตริย์เนี่ยเปิดใจกว้างจากเรื่องสยองขวัญก็เลยกลายเป็นความคลั่งไคล้ขึ้นมาครับต่อมาในแผ่นดินรัชกาลที่ 5 ครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงชื่นชอบการถ่ายภาพเป็นงานอดิเรกอย่างยิ่งเลยนะครับคราวที่เสด็จประพาสต้นครั้งที่2เนี่ยเมื่อ 2449 เนี่ยพระองค์เนี่ยหยุดถ่ายรูปทิวทัศน์วัดวาอารามแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยมากกว่า 40 ครั้งเลยนะครับบรรดาชนชั้นสูงสมัยนั้นก็พลอยนิยมการถ่ายรูปไปด้วยล่ะครับในหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่า The Bangkok Times Weekly Mail เนี่ยกล่าวถึงกลุ่มช่างถ่ายรูปสมัครเล่นครับที่ช่วยกันบันทึกภาพตามเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินกลับเข้าสู่สยามตั้งแต่เมืองจันทบูรปากน้ำจนกระทั่งถึงกรุงเทพนะครับว่าประกอบด้วยพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพกรมหมื่นอดิศรกรมหมื่นจันทบุรีพระยามนตรีหม่อมอนุวงศ์พระนรินทร์พระยาศรีสหเทพพระยาอมรินทร์พระยาราชสงครามหลวงจาตุรงค์หลวงบุรีหลวงสุวพิษหลวงจิตจำนงหลวงนาวาหลวงจันทมาศจมื่นจงวา ส่วนที่เหลือนั้นน่ะล้วนแล้วแต่เป็นชาวตะวันตกทั้งสิ้นครับอันนี้ผมก็ขออ่านให้มันครบๆซะหน่อยจะได้มีพระนามและก็นามของผู้หลักผู้ใหญ่ในแผ่นดินตอนนั้นครบๆตามที่ในหนังสือพิมพ์บอกไว้นะครับนอกจากการถ่ายรูปเล่นแล้วเนี่ยบรรดาชนชั้นสูงก็ยังตื่นตาตื่นใจกับการพักผ่อนและก็เล่นสิ่งประดิษฐ์แปลกใหม่หลายชนิดครับมีภาพคลาสสิกภาพหนึ่งครับที่มักกล่าวถึงบ่อยก็คือการเล่นโครเคนะครับก็คือกีฬาที่ตีลูกบอลกลมๆเนี่ยลอดห่วงไปตามพื้นนั่นนะครับรัชกาลที่5เนี่ยท่านทรงกับข้าราชสำนักเมื่อ 2418 นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการขับรถยนต์ครับโดยการเป็นเจ้าของรถยนต์คนแรกเนี่ยก็คือเป็นรถยนต์ของเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีหรือว่าเจิมแสงชูโตนะครับแล้วก็มีการขับเรือยนต์เล่นของกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ด้วยครับ รวมไปถึงการเล่นกล้วยไม้ของเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตนะครับก็สังเกตได้ครับว่าการพักผ่อนหรือว่าหย่อนใจแบบใหม่ของฝรั่งเนี่ยที่เข้ามาก็จะอยู่กับพวกชนชั้นสูงเสมอครับก็เพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อยทีเดียวก็คงไม่มีสามัญชนหรือว่าไพร่คนไหนเนี่ยมีปัญญาจะไปซื้อกล้องล่องเรือไปเที่ยวไกลๆได้ล่ะครับ การพักผ่อนแบบตะวันตกในสยามก็จึงเป็นการพักผ่อนเฉพาะของชนชั้นสูง และก็พวกผู้ดีมีสตางค์โดยเฉพาะนั่นแหละครับ อีกเรื่องนอกจากกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงกับการพักผ่อนแบบใหม่ๆเนี่ยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนสังคมได้มากทีเดียวครับซึ่งเรื่องนี้เป็นข่าวอยู่ในเพียงกรอบเล็กๆในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งในสมัยรัชกาลที่5นะครับทราบไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่ผมบอกว่ามันสั่นสะเทือนคนทุกคนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือการลงประกาศสั้นๆของกระทรวงการคลังครับใจความในหนังสือพิมพ์เล่มนั้นบอกว่าตั้งแต่วันที่1มีนาคม 2441 เป็นต้นไป กระทรวงการคลังเปิดทำการในวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาวันอาทิตย์หยุดทำการผู้ประกาศเนี่ยคือหม่อมเจ้าปิยภักดีครับถึงตอนนี้เราอาจจะสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแค่เรื่องประกาศเวลาทำงานเนี่ยมันจะสั่นสะเทือนสังคมสยามยังไงนะครับ ความน่าทึ่งของปรากฏการณ์นี้อยู่ที่ว่าอย่างนี้ครับคือว่านี่คือการกำหนดเวลาทำงานแบบสากลเป็นทางการครั้งแรกเท่าที่เคยมีมาในสยามนะครับเป็นการอิงกับระบบเวลาทำงานของฝรั่งแท้ๆเลยครับเพราะว่าเข้าทำงานตอนเช้าเลิกงานตอนเย็นทำงานทุกวันด้วยนะครับหยุดเฉพาะในวันอาทิตย์เท่านั้นซึ่งการกำหนดวันและเวลาที่กำหนดแบบนี้เนี่ยส่งผลใหญ่หลวงต่อมาครับซึ่งมันทำให้คนสยามเนี่ยมีมาตรฐานในการจัดเวลาพักที่แน่นอนครับเพราะรู้ว่ามีวันไหนเป็นวันหยุดครับรู้ว่าทำงานวันไหนหยุดวันไหนเลิกงานกี่โมงทำงานกี่โมงครับซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มีนะครับพอเลิกงานจะทำอะไรต่อมันก็จะมีการวางแผนในชีวิตได้ครับซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถกำหนดการพักผ่อนหย่อนใจที่แน่นอนเนี่ยล่วงหน้าได้นะครับและก็นัดคนอื่นนัดเพื่อนได้นะครับลักษณะนี้เอื้อต่อความเจริญของการพักผ่อนใหม่ที่เข้ามาครับซึ่งอิงกับระบบการจัดเวลาและก็การพักผ่อนที่เป็นสากลนะครับ ซึ่งถ้ามองกันจริงๆเนี่ยการหยุดงานในวันอาทิตย์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสยามเลยครับเพราะว่าการหยุดทำงานวันอาทิตย์เนี่ยเป็นการหยุดทำงานตามวันสำคัญทางศาสนาของคนคริสต์นะครับเนื่องจากชาวคริสต์เนี่ยเขาเข้าโบสถ์วันอาทิตย์ครับทั้งที่คนสยามส่วนใหญ่เป็นพุทธนะครับดังนั้นการมีวันหยุดในลักษณะนี้มันแสดงให้เห็นการปรับตัวให้เข้ากับการพักผ่อนแบบใหม่ของฝรั่งครับและก็เมื่อการพักผ่อนรูปแบบใหม่ๆเข้ามาในภายหลังเนี่ยเราก็จึงหาความสำราญได้โดยไม่แปลกแยกนะครับเพราะว่าเราทำงานแล้วก็หยุดเหมือนสากลแล้วนั่นแหละครับเมื่อมีการจัดเวลาพักผ่อนที่เอื้ออำนวยเนี่ยการพักผ่อนหย่อนใจแบบฝรั่งในสยามเนี่ยก็เริ่มมีพัฒนารูปแบบต่างๆเกิดขึ้นมากเลยครับสิ่งแรกที่มันแปลกใหม่แล้วก็เห็นได้ชัดก็คือการเกิดสถานที่ที่ให้บริการการพักผ่อนอย่างเป็นทางการครับก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ สถานที่แบบนี้อาจจะไม่ได้สะดุดตาเมื่อมองจากมุมปกติทั่วไปครับแต่ถ้าเราจะลองสังเกตสักนิดเนี่ยพื้นที่โล่งกว้างเขียวชอุ่มผมว่าหลายท่านคงเคยผ่านนะครับอยู่ที่บริเวณถนนอังรีดูนังเรื่อยไปจนถึงถนนราชดำริหรือว่าเวลาเรานั่งรถไฟฟ้า BTS เนี่ยเราก็จะผ่านเห็นสถานที่นี้แหละครับนั่นคือสถานที่ให้บริการพักผ่อนแห่งแรกเลยนะครับบางคนก็อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรมันมีกำแพงใหญ่มีสงวนไว้สำหรับคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งหลายคนก็คงตอบได้ว่าที่นี่คือ Royal Sport Club นะครับซึ่งต่อมาในรัชกาลที่6เนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นสโมสรราชกรีฑาครับจนปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่าราชกรีฑาสโมสรนะครับที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้บริการกิจกรรมต่างๆสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจครั้งแรกๆที่เกิดขึ้นในสยามเลยครับแต่ว่าให้บริการกับสมาชิกนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวตะวันตกครับมีกิจกรรมเยอะแยะไว้บริการในช่วงเวลานั้นนะครับเช่นการแข่งม้าโปโลเทนนิสคริกเก็ตแล้วก็มีกีฬาชนิดอื่นๆด้วยนะครับการก่อตั้งราชกรีฑาสโมสรนี้เกิดขึ้นเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยต้องการที่จะให้สยามเนี่ยมีที่หรือว่ามีสโมสรให้สมาชิกโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยได้พักผ่อนครับเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆซึ่งตอนนั้นเขามีกันหมดแล้วนะครับเช่นฮ่องกงสิงคโปร์หรือแม้แต่ย่างกุ้งนะครับการก่อตั้งสโมสรแห่งนี้ก็คือจุดเริ่มต้นครับที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสยามครับเมื่อมีการสร้างพื้นที่สาธารณะเพื่อการพักผ่อนโดยเฉพาะนะครับสถานที่แบบนี้ไม่เคยมีมาก่อนครับเพราะว่าคนสยามไม่เคยเสียเงินเพื่อใช้บริการในพื้นที่ในลักษณะเหมือนคลับเฮาส์แบบนี้มาก่อนเลยครับแล้วก็สโมสรนี้เปิดให้บริการให้ชาวต่างชาติรวมทั้งผู้ลากมากดีชาวสยามนะครับที่มีฐานะเนี่ยเข้ามาใช้บริการครับโดยมีทั้งกีฬาและก็สถานที่เพื่อพบปะสังสรรค์ไว้ให้บริการนะครับซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ย Royal Sport Club เนี่ยก็เป็นสนามม้าขึ้นชื่อของสยามครับที่เรียกกันมาจนทุกวันนี้ว่าสนามฝรั่งนะครับ ในเวลาต่อมาครับการพักผ่อนหย่อนใจอีกหลายประเภทก็เริ่มหลั่งไหลเข้าสู่สยามครับแต่ว่าการพักผ่อนหย่อนใจใหม่ๆที่เข้ามาตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่5เนี่ยกลับมีลักษณะต่างไปจากเดิมนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเพียงการเล่นของแปลกๆใหม่ๆเท่านั้นครับแต่ว่าการพักผ่อนที่ว่าเนี่ยได้รวมเอาถึงการดำเนินการและก็การให้บริการอย่างเป็นระบบระเบียบครับที่มีทั้งสถานที่รองรับสมาชิกแล้วก็มีองค์กรสนับสนุนกิจกรรมเนี่ยให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งเค้าลางการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เริ่มเกิดขึ้นในแผ่นดินรัชกาลที่6ครับหรือน่าจะก่อนหน้านั้นตั้งแต่รัชกาลที่6ครั้งยังดำรงตำแหน่งเป็นสยามกุฎราชกุมารนะครับเมื่อพระองค์เสด็จนิวัตพระนครหลังจากทรงสำเร็จการศึกษาจากอังกฤษเมื่อ 2445 เนี่ยการเสด็จกลับมาของพระองค์เนี่ยพร้อมทั้งคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่มีโอกาสใช้ชีวิตที่เมืองนอกมานับ10ปีเนี่ยมีส่วนในการนำการพักผ่อนแบบใหม่ๆเข้ามาครับและก็กลุ่มคนรุ่นใหม่เหล่านี้ก็มีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ใช้บริการและก็สนับสนุนการพักผ่อนแบบใหม่ที่คนคุ้นเคยจากเมืองนอกนะครับให้เป็นที่แพร่หลายและก็เจริญรุ่งเรืองต่อมาครับ มหกรรมแห่งการพักผ่อนหย่อนใจในสมัยนี้เริ่มตั้งแต่การเข้ามาของละครพูดแบบตะวันตกครับละครในลักษณะนี้เนี่ยไม่ใช่ละครร้องแบบเดียวกับละครปรีดาลัยที่โด่งดังมาก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าเป็นละครแบบฝรั่งครับมีการพูดโต้ตอบกันล้วนๆครับเป็นละครประเภทเดียวกับละครเวทีที่เราพบเห็นในปัจจุบันนี้แหละครับเมื่อละครนี้เข้าสู่สยามโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชนิพนธ์เป็นการส่วนพระองค์นะครับแล้วก็จัดแสดงโดยมีพระองค์และก็ข้าราชบริพารใกล้ชิดเนี่ยเป็นผู้เล่นครับการจัดแสดงก็มักจะเก็บค่าเข้าชมที่ค่อนข้างจะมีราคานะครับเพื่อที่จะหารายได้เข้าการกุศลครับในช่วงระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินประพาสปักใต้เมื่อรศ. 128 หรือว่า 2452 ในช่วงปลายแผ่นดินรัชกาลที่ 5 ของรัชกาลที่ 6 ซึ่งตอนนั้นยังทรงเป็นสยามกุฎราชกุมารอยู่เนี่ยมีการบันทึกถึงรายได้จากการเก็บค่าเข้าชมละครด้วยนะครับบอกว่าวันที่ 28 พฤษภาคม รัตนโกสินทร์ศก 128 ละครสรานรมที่เล่นเมื่อคืนนี้นับเป็นอันเรียบร้อยดีเป็นที่พอใจของคนที่มาดูมากที่ซึ่งจัดไว้เป็นที่นั่งดูนั้นไม่ว่างเลย box มี 12 box มีเก้าอี้ box ละ 6 เก้าอี้ขาย box ละ 30 บาทเต็มหมดนอกนั้นก็มีเก้าอี้ปลีกและขั้นบันไดให้นั่งขายตั๋วราคาถูกๆตั้งแต่ 3 บาทถึง 1 บาทได้เงินรวมเบ็ดเสร็จประมาณ 800 บาท ยังค่าโปรแกรมและบทอีกสัก 40 บาทได้เพราะฉะนั้นนับว่าอยู่ในฐานรวยเงินนี้ทูลกระหม่อมทรงพระราชทานอุทิศถวายเป็นค่าปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุความแปลกของละครที่ว่านี้ก็คือเป็นละครที่ดำเนินเรื่องโดยเป็นบทพูดล้วนๆนะครับซึ่งต่างจากละครไทยซึ่งมักจะมีบทร้องด้วยนะครับเนื้อเรื่องก็ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นใหม่ครับหรือไม่ก็ทรงดัดแปลงจากบทประพันธ์ของชาวตะวันตกนะครับแต่จริงๆที่มันแปลกไม่เพียงแค่บทพูดนะครับเพราะว่าละครประเภทนี้ยังสร้างความตื่นตระหนกแก่คนดูจากการแสดงด้วยนะครับในหนังสือสี่แผ่นดินของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยเล่าตอนที่แม่พลอยไปพบเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อไปชมละครกับคุณเปรมครับเมื่อแม่พลอยถึงก็ตกใจนะครับเมื่อเห็นนักแสดงชายเนี่ยร่วมแสดงอย่างใกล้ชิดกับนักแสดงหญิงครับซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในละครแบบไทยๆนะครับหญิงก็หญิงชายก็ชายครับตอนนั้นเราไม่เล่นรวมกันนะครับและแม่พลอยก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกครับเมื่อเห็นว่านักแสดงนำในเรื่องก็คือในหลวงรัชกาลที่6เนี่ยกับพระวรกัญญาประธานพระคุมั่นเนี่ยสวมกอดบอกรักกันในฉากสุดท้ายของละครบนเวทีเลยครับซึ่งเรื่องนี้ทำให้ทุกคนตกใจและก็สะท้อนได้เป็นอย่างดีครับว่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมการพักผ่อนในเรื่องของการชมมหรสพการแสดงเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญที่สังคมสยามต้องปรับตัวครับก็มีรายงานบางชิ้นเนี่ยกล่าวว่าละครพูดแบบตะวันตกเนี่ยไม่เป็นที่นิยมเท่าใดเพราะว่า มีความแปลกที่คนสยามไม่คุ้นเคยครับละครประเภทนี้ก็จึงเหมือนเล่นกันเองดูกันเองในหมู่ราชสำนักของรัชกาลที่6นะครับและก็ได้ทำหน้าที่เป็นละครเพื่อการกุศลเป็นการเข้าสมาคมของพวกผู้ดีเท่านั้นแหละครับแต่นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยกิจกรรมอื่นๆก็เริ่มทยอยเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเพราะว่านอกจากละครพูดเนี่ยยังมีการก่อตั้งสมาคมกีฬาขึ้นอย่างเป็นทางการครับแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ชาวตะวันตกนำเข้ามาเล่นกันเองในสยามตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ตามครับซึ่งก็ไม่ได้มีการสนับสนุนให้มีการก่อตั้งสมาคมหรือว่าจัดการแข่งขันอย่างเป็นทางการระหว่างสโมสรแต่อย่างใดนะครับในที่สุดพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงสนับสนุนก่อตั้งสมาคมฟุตบอลขึ้นอย่างเป็นทางการในนามคณะฟุตบอลแห่งสยามครับเมื่อ 25 เมษายน 2459 นะครับเพื่อควบคุมการแข่งขันถ้วยต่างๆครับมีถ้วยใหญ่ถ้วยน้อยและก็สนับสนุนให้มีการจัดการแข่งขันระหว่างสโมสรสมาชิกด้วยกันนะครับทำให้เกิดระบบการแข่งขันกีฬาระหว่างกลุ่มองค์กรอย่างเป็นทางการครับมีสมาชิกมีผู้เล่นมีการแข่งขันมีรางวัลและก็มีกองเชียร์ครับและสิ่งนี้ก็สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับกีฬาอื่นๆก็เช่นเดียวกันครับลักษณะที่ได้เห็นชัดก็คือมีการสนับสนุนการแข่งขันจัดตั้งสโมสรและก็สมาคมนะครับเช่นกอล์ฟชาวอังกฤษกลุ่มหนึ่งก็นำเข้ามาเล่นในสมัยรัชกาลที่5ครับกอล์ฟได้เป็นกีฬาของชาวยุโรปนะครับต่อมาก็มีคนไทยร่วมเล่นด้วยครับแต่เป็นการเล่นเพื่อเข้าสังคมครับความนิยมจึงอยู่ในวงจำกัดนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยพระราชทานพระบรมราชานุญาตเนี่ยเปิดสนามกอล์ฟแห่งแรกในประเทศขึ้นที่ทุ่งพระเมรุครับก็คือสนามหลวงครับต่อมาเนี่ยมีการตั้ง The Bangkok Golf Club ขึ้นเมื่อวันอังคารที่ 10 ธันวาคม 2438 ครับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยได้รับเลือกเป็นประธานครับจวบจนถึงสมัยรัชกาลที่ 7 ก็จึงมีการก่อตั้งสโมสรกอล์ฟแห่งแรกของคนไทยครับชื่อว่าสโมสรกอล์ฟดุสิตนะครับในเดือนมิถุนายน 2470 ครับและก็โดยมีสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นนายกสโมสรนะครับ เช่นเดียวกับเทนนิสครับซึ่งเป็นกีฬาที่นิยมเล่นในสยามครับสโมสรลอนเทนนิสแห่งแรกของสยามก็ตั้งขึ้นที่พระราชอุทยานสราญรมย์ครับในราวปี 2454 ในสโมสรเนี่ยมีสมาชิกราว 10 คนนะครับและก็มี 2 สนามครับต่อมาเนี่ยจำนวนสมาชิกก็เพิ่มขึ้นครับก็จึงย้ายไปเล่นที่สนามของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติครับสโมสรเนี่ยรุ่งเรืองอยู่หลายปีครับแต่ที่สุดก็ต้องล้มเลิกไปเพราะว่าไม่มีสนามเป็นของตัวเองครับซึ่งต่อมาก็มีความคิดกันในหมู่นักกีฬาเหล่านี้ว่าควรมีการจัดตั้งสโมสรเป็นการถาวรซะเลยครับก็จึงเป็นความจริงขึ้นมาในปี 2460 นะครับซึ่งก็รวมใจกันตั้งชื่อว่าสโมสรสีลมครับเพราะว่าอยู่ในย่านสีลมมีเครื่องหมายของสโมสรเป็นรูปโรงสีลมนะครับจนปลายปี 2463 ครับ พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์และก็มิสเตอร์ R.D. Craig นะครับรวมถึงพระยาสุพรรณสมบัติเนี่ยได้ตั้งลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยขึ้นเมื่อ 14 เมษายน 2470 ครับ โดยความร่วมมือจากสโมสรเทนนิสต่างๆ รวมกัน 12 สโมสรครับ จากรูปแบบกิจกรรม กีฬาก็มาจนถึงที่พักตากอากาศครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีนะครับ เพราะว่าการพักผ่อนหย่อนใจก็เริ่มขยายตัวออกไปด้วยเส้นทางการคมนาคม โดยเฉพาะรถไฟสายใต้นะครับ ที่สร้างสำเร็จในรัชกาลที่ 6 ครับ ถือเป็นจุดเริ่มของการเกิดสถานที่พักตากอากาศอันเลื่องชื่อก็คือหัวหินครับทางรถไฟสายใต้เนี่ยเปิดเดินทางจากสถานีบ้านชะอำหัวหิน เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2454 ก็คือต้นแผ่นดินรัชกาลที่ 6 นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดเดินรถไฟจากสถานีธนบุรีไปถึงเพชรบุรีแล้วนะครับ ตั้งแต่ 1 เมษายน 2446 แล้ว การขยายเส้นทางรถไฟไปถึงหัวหินเนี่ยทำให้ชนชั้นสูงเนี่ยไม่ต้องนั่งเรือออกอ่าวไทยไปเกาะสีชังให้ลำบากเช่นสมัยก่อนนะครับ การโดยสารรถไฟมาจากหัวหินก็มีความสะดวกมากครับสามารถขนข้าทาสบริวารเนี่ยเดินทางมาด้วยกันทั้งขบวนได้ครับ ลักษณะภูมิประเทศที่งดงามของชายหาดบริเวณนี้เป็นเหตุจูงใจครับให้พระบรมวงศานุวงศ์ขุนนาง และก็ข้าหบดีจากกรุงเทพเนี่ยเริ่มมาสร้างบ้านพักที่ชายทะเลหัวหินครับและในทะเลแถบนี้ก็มีพระราชวังของพระมหากษัตริย์ ซึ่งประกอบด้วยพระราชนิเวศมฤคทายวันครับของรัชกาลที่ 6 และก็พระราชวังไกลกังวลในรัชกาลที่ 7 นะครับ ส่วนบรรดาเจ้านายและก็ข้าราชการชั้นสูงเนี่ยก็มักจะสร้างบ้านพักในบริเวณนี้เช่นกันครับ ซึ่งก็ได้แก่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ กรมหมื่นเทววงศ์วโรไทย กรมพระจันทบุรีนฤนาถสมเด็จกรมพระยาชัยนาทนเรนทร กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์รวมถึงเจ้าจอมมารดาอ่อน เจ้าจอมอาบ และก็เจ้าพระยามหิธรด้วยครับ ทางรถไฟเส้นนี้ไม่ได้เป็นเพียงสายที่ชนชั้นสูงเดินทางมาพักตากอากาศเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป็นเส้นทางที่เชื่อมชายทะเลกับเมืองกรุงเข้าด้วยกันครับทำให้เกิดการขยายตัวของวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเกิดขึ้นครับ เริ่มแรกเนี่ยหัวหินอาจจะเป็นเสมือนของสงวนนะครับสำหรับชนชั้นสูง ซึ่งมาสร้างบ้านพักตากอากาศส่วนตัวครับ ต่อมาพอมีทางรถไฟมาถึงเนี่ยก็ทำให้คนมาเที่ยวหัวหินมากขึ้นครับทำให้มีการสร้างที่พักเพื่อรองรับผู้มีฐานะ และก็ชาวต่างชาติที่หลั่งไหลไปพักตากอากาศครับ ในการสร้างที่พักเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระราชดำริครับให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงกำแพงเพชรอัครโยธิน ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงเนี่ยสร้างโรงแรมก่อด้วยอิฐขึ้นที่หัวหินนะครับพร้อมกับสนามกอล์ฟและก็สนามเทนนิสครับในปี 2465 ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามว่าโฮเทลหัวหินครับ หรือว่าเราคุ้นกันกับชื่อโรงแรมรถไฟนั่นแหละครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเจ้าของไป ก็แทบไม่น่าเชื่อครับว่าช่วงเวลาไม่ถึง100 ปีตั้งแต่รัชกาลที่ 4 จนถึงรัชกาลที่ 7 เนี่ย การพักผ่อนหย่อนใจแบบฝรั่งเนี่ยเดินทางเข้ามาสู่สยาม แล้วก็ลงหลักปักฐานจนเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับครับ การพักผ่อนหย่อนใจที่ดูจะเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในทีแรกเนี่ย ตอนนี้กลับกลายเป็นสหายที่คุ้นเคยนะครับ ความนิยมชมชอบก็เห็นได้จากการพักผ่อนในรูปแบบต่างๆ ก็เจริญขึ้นตามลำดับนะครับ และก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ นั่นก็ทำให้เรามองเห็นว่าร้อยกว่าปีก่อนครับ สยามเนี่ยรับเอาวัฒนธรรมการพักผ่อนแบบตะวันตกเนี่ยมาผสมผสาน แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ สร้างความเปลี่ยนแปลงต่อวิถีชีวิต และก็ความเป็นอยู่ของผู้คนครับ จากการเดินทางเพื่อค้าขายหรือว่าแค่แสวงบุญเนี่ยสู่การท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ในวันนี้เนี่ยสยามหรือว่าประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกครับ โดยชายหาดที่งดงามวัฒนธรรมหลากสีสัน และก็รอยยิ้มของผู้คนนะครับ การท่องเที่ยวเนี่ยไม่เพียงนำรายได้มหาศาลมาสู่ประเทศครับ แต่ยังเชื่อมโยงวัฒนธรรมและก็สร้างมิตรภาพ และก็มอบแรงบันดาลใจแก่ผู้คนที่มาเยือนเราจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ